ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงเตยหัตถยาบำรุงสุขกันบ้างครับบอลเร็วคนเก่งของทีมชาติไทยนะครับที่วันนี้ได้มีการลงเล่นให้กับทีมโตโยต้าซึ่งวันนี้ก็ยังคงเป็นโตโยต้าที่ยังสามารถเอาชนะเดนโซมาได้3-2 เซตแบบสุดมันนะครับซึ่งวันนี้เตยต้องบอกเลยว่าฟอร์มปังจริงๆครับทีเด็ดเลยสามารถทำแต้มได้ถึง18แต้มเลยครับซึ่งถือว่าคะแนนแบบนี้ในฐานะ MB ได้แต้มเยอะมากๆเลยแล้วที่สุดปังไปกว่านั้นคือเตยสามารถบล็อกคู่แข่งไปได้ถึง8แต้มเลยครับนี่แหละครับ MB คุณภาพของทีมชาติไทยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแนนหรือเตยนอกจากที่จะตบปังๆฟังๆได้ดีแล้วยังมี skill การบล็อกที่สุดปังอีกด้วยครับเชื่อว่าสองสาวไทยของเรา MB ไม่ว่าจะเป็นแนนหรือเตยนะครับจะต้องติดสถิติอันดับต้นๆในการบล็อกอย่างแน่นอนครับสุดปังมากๆเก่งมากๆเลยครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆก็มารอเชียร์สาวไทยไม่ว่าจะเป็นเตยแนนแล้วก็โมเมบีมนะครับในเสาร์อาทิตย์หน้ากันต่อครับอาทิตย์นี้จบไปแล้วอาทิตย์หน้ามารอดูกันไปพร้อมๆกันใหม่ครับ